สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน 2566 นะครับช่วงเวลา 16 นาฬิกา เกือบจะ 50 นาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ ข่าวสารที่แอดมินเตรียมมาก็มีทั้งเรื่องของการ แจ้งนะครับหรือว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้อง ประชาชนที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐใหม่แต่ยังไปยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็นกลุ่มที่ผ่านคุณสมบัติแบบมีเงื่อนไขนั่นหมายถึง กลุ่มที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันไม่ได้หย่าแล้วก็ตามตัวกันไม่ได้ ไม่สามารถที่จะดำเนินการฟ้องหย่าหรือใดๆได้เลยนะครับกลุ่มนี้หลายท่านขึ้น2เขียวแล้วแต่ยังไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้ก็ คงจะต้องมารายงานจี้ให้กับกระทรวงการคลังได้เร่งประชุมหารือแล้วหาทางออกให้ รวมถึงนะครับเมื่อวานนี้ตอนที่แอดมินเตรียมข้อมูลรายงานนะครับเกี่ยวกับธนาคาร ธกส.นะครับ มีการออก ระเบียบหรือข้อกำหนดหรือเรียกว่าเป็นการยกระดับในการป้องกัน การที่แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคาร จะถูกกลุ่มมิจฉาชีพดูดเงินออกจากแอปเนี่ยนะครับมีการเพิ่มระดับ ความปลอดภัยด้วยการสแกนใบหน้านะครับในขั้นตอนการโอนเงินและปรับวงเงินนะครับก็คล้ายๆกับกรุงไทยเดี๋ยวไปทวนกันอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ ข่าวดีของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับทาง สำนักงานประกันสังคมธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเตรียมที่จะ ปล่อยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มม33 นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดแล้วก็ สิ่งที่ต้องมาเน้นย้ำเตือนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันในช่วงที่มีการเลือกตั้งปี 66 นี้นะครับสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด 6 อย่าง มีอะไรบ้างเจ้าที่ตำรวจออกโรงเตือนแล้วนะครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลย ข่าวสารทั้งหมดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินก็เพียงแค่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับท่านจะได้รับข่าวสารที่ตรงไปตรงมาแน่นอนทั้งทางแฟนเพจ Facebook และทางช่อง YouTube Anews Time ไปเริ่มกันที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ครับเมื่อวานนี้ ทาง ที่ปรึกษาของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับมีการ ให้สัมภาษณ์ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ถึงเรื่องของการยืนยันตัวตนผมก็ได้รายงานไปแล้วว่า ท่านใดที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าผ่าน2เขียวเนี่ยนะครับยังสามารถยืนยันตัวตนได้ตลอดยังไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ โดยแบ่งการยืนยันตัวตนที่ธนาคารทั้ง3แห่ง ที่รับผิดชอบอยู่ตอนนี้นะครับเป็น กรุงไทยขออภัยออมสินกับธกส.นะครับ2ธนาคารนี้จะรับยืนยันตัวตนเนี่ย180 วันนับจากวันที่ 1 มีนานะครับก็จะไปสิ้นสุดเอาวันที่ 27 สิงหาคม 66 นะครับ ท่านใดที่จะไป ออมสินกับธกส.เนี่ยนะครับยังไปได้จนถึง 27 สิงหาคม 66 ในการยืนยันตัวตนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ แต่สำหรับธนาคารกรุงไทยยังไม่มีวันสิ้นสุดครับท่านผู้ชมสามารถไปยืนยันตัวตนได้ตลอดนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้กระทบสิทธิ์ ในเดือนที่ท่านได้ใช้สิทธิ์นะครับแต่มันจะไปกระทบสิทธิ์ ที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดเอาไว้ว่า จะมีย้อนหลังให้เป็นแค่บางเดือนเท่านั้นซึ่งเดือนที่จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังเนี่ยมีแค่พฤษภามิถุนาและก็กรกฎา ถ้าท่านไปเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนสิงหาเนี่ยท่านจะไม่ได้รับการย้อนหลังนะครับ ส่วนวงเงินของพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังเฉพาะวงเงินรูดซื้อสินค้า300 บาทเท่านั้นและจะได้สูงสุดไม่เกิน3เดือน นะครับนับจากเดือนแรกที่ท่านเริ่มใช้สิทธิ์นะครับอันนี้ก็ แจ้งให้ทราบสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน ติดขัดบางสิ่งบางอย่างก็เช่นที่กำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับ ผมพูดมาตลอดว่ากระทรวงการคลังออกข้อกำหนดเกี่ยวกับ กลุ่มที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันตามตัวไม่เจอเสนอครม.เมื่อปลายปีที่แล้วพฤศจิกายนนะครับครม.ก็เคาะอนุมัติให้ใช้หนังสือประกอบการพิจารณา แนบไปกับแบบฟอร์มในการลงทะเบียนซึ่งก็มีแยกเป็น2กลุ่ม ก็คือแบบฟอร์มที่1สำหรับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางในการลงทะเบียนครั้งนั้นเนี่ยหมายถึงผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะครับผู้พิการและก็ผู้ป่วยติดเตียง ทั้ง3ประเภทนี้นะครับในหนังสือประกอบการพิจารณาแบบฟอร์มที่1จะต้องมีลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่รัฐสังกัดกระทรวงมหาดไทยรับรองในแบบฟอร์ม ในหนังสือประกอบการพิจารณาด้วย และข้อกำหนดตอนนั้นก็คือว่าเมื่อท่านใช้หนังสือประกอบการพิจารณาแบบฟอร์มที่1ยื่นไปกับ แบบฟอร์มลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่แล้ว ถ้าท่านผ่าน อันนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรหมายถึงว่าไม่ต้องแนบเอกสารอะไรเพิ่ม ท่านเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้เลยนะครับนี่คือข้อกำหนดเดิม ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มที่ผมกำลังตามเรื่องให้อยู่แล้วกระทรวงการคลังก็ยังเงียบอยู่จนป่านนี้ก็คือกลุ่มที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันตามตัวไม่เจอใช้หนังสือประกอบการพิจารณาแบบฟอร์มที่2แบบฟอร์มที่2เนี่ยไม่มีการระบุ ลายมือชื่อของเจ้าที่รัฐสังกัดกระทรวงมหาดไทย รับรองในหนังสือประกอบการพิจารณามีเพียงแค่พยาน2คนซึ่งเป็นใครก็ได้ที่เป็นบุคคลที่มีบรรลุนิติภาวะไม่เป็นผู้พิกลพิการ นะครับ เซ็นรับรองเป็นพยาน2คนในหนังสือประกอบการพิจารณาแบบฟอร์มที่2แบบฟอร์มที่2นี่แหละครับที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เพราะกระทรวงการคลังเนี่ยมีข้อกำหนดเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาปี65ว่า หากกลุ่มนี้ลงทะเบียนแล้วผ่านเกณฑ์การคัดกรอง ในขั้นของการยืนยันตัวตนท่านต้องเอาใบหย่า หรือใบมรณบัตร หรือเอกสารอื่นใดที่กระทรวงการคลังกำหนด ไปแสดงด้วยในวันที่ท่านเอาบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตน แต่ปรากฏว่าตั้งแต่พฤศจิกามาจนถึงป่านนี้เนี่ยกระทรวงการคลังยังไม่ได้ออกมาชี้แจงว่าถ้ามันหาใบหย่ามันฟ้องหย่ากันไม่ได้จริงๆตามตัวกันไม่เจอจริงๆ จะเอาเอกสารอะไรตรงนี้แหละครับ ที่ผมออกมาเรียกร้องให้กระทรวงการคลังรีบดำเนินการ นะครับท่านจะใช้เวลาประชุมกันมากเกินไปแล้วหรือเปล่า ประชาชนหลายคนเขาเดือดร้อนนะครับแม้ว่าจะมีแค่คน2คน3คนผมก็จะตามเรื่องให้ นะผมก็จะตามเรื่องให้ส่วนพี่น้องประชาชนใครที่อยู่ในกลุ่มนี้คงจะแนะนำได้แต่เพียงว่านะครับ ให้ท่านผู้ชมลองสอบถามธนาคารดูไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินหรือธกส.สาขาไหนก็ได้ทั้ง3ธนาคารนี้ ว่าจะทำยังไง กระทรวงการคลังยังไม่ออกข้อกำหนดมาจะเอาเอกสารอะไรมาแนบ ใช้เอกสารหนังสือรับรองจากอำเภอได้ไหม ถ้าได้ท่านผู้ชมก็ไปติดต่อที่อำเภอ แต่นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่าบางแห่งเขาทำให้บางแห่งเขาไม่ทำให้เขาก็โยนให้กระทรวงการคลังว่ารอรอรอแล้วก็รอ ซึ่งตรงนี้ ผมก็ต้อง จี้ไปที่กระทรวงการคลังให้รีบประชุมแล้วออกข้อกำหนดมาโดยด่วน นะครับรวมถึงกลุ่มที่เป็นผู้พิการนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเงินเพิ่มเบี้ยยังชีพ200 บาท เพราะเป็นผู้พิการไปเปิดบัญชีไม่ได้ อันนี้ก็รออยู่ว่าจะให้ทำยังไงนะครับก็รีบประกาศออกมาแล้วลูกหลานญาติพี่น้องเขาจะได้ดำเนินการจัดการให้มันเสร็จสรรพเพื่อรักษาสิทธิ์ของเขา นะครับอย่าเพิ่งไปใส่เกียร์ว่างตามที่รัฐบาลเขากำลัง ยุบสภาเลือกตั้งกันเลยเพราะว่ามันคนละฝ่ายกันนะท่านเป็นข้าราชการพลเรือนท่านก็ทำหน้าที่ไปไอ้ข้าราชการฝ่ายการเมืองมันหมดวาระมันยุบสภาไปก็ปล่อยมันหาเสียงไปมันคนละส่วนกัน นะครับกรุณา ยึดมั่นใน กรอบหน้าที่การงานของตนเองด้วยแล้วกันนะครับในเรื่องนี้ฝากด้วย ต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ผมรายงานถึงเรื่องของการยกระดับการป้องกันการถูกดูดเงินผ่านแอป Mobile Banking ของธนาคารกรุงไทยนะครับที่ต้องมีการสแกนใบหน้า วันนี้ก็ มีข้อมูลจากธนาคารธกส.เมื่อวานนี้ผมเตรียมไว้แล้วแต่พอที่ผมช่วงที่ผมอัดคลิปเนี่ย เพจ Facebook ธกส. BAAC Thailand เนี่ยเขาดันลบโพสต์นั้นไปแล้ววันนี้เขาโพสต์มาใหม่แล้วนะครับก็น่าจะมีการแก้ไขข้อมูลเนาะเพราะฉะนั้นขอแจ้งให้กับท่านผู้ชมที่ มี บัญชีธนาคารธกส.และ แอป A-Mobile Plus ซึ่งเป็นแอปของธนาคารธกส.นะครับ ท่านจะต้องสแกนใบหน้าเมื่อมีการโอนเงินหรือปรับวงเงินผ่านแอป A-Mobile Plus นะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับท่านต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนด้วยระบบ eKYC และสมัครใช้บริการ A-Mobile Plus ที่ธนาคารธกส.สาขาใกล้บ้าน ของท่าน คือไปสาขาไหนก็ได้ที่เราสะดวกว่าอย่างนั้นเถอะไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาขาที่เรามีบัญชีก็ได้ นะครับเป็นสาขาต่างจังหวัดเป็นสาขาไหนก็ได้ให้เอาบัตรประชาชนมือถือแบบสมาร์ทโฟนที่เรามีแอป A-Mobile Plus อยู่ในมือถือนั่นแหละนะครับไปดำเนินการลงทะเบียนด้วย eKYC เดี๋ยวธนาคารธกส.เขาจะจัดการให้ นะครับย้ำว่าต้องไปที่ธนาคารนะครับ ก็จะมีการอัปเดตข้อมูลนะครับแล้วก็สแกนใบหน้าไว้เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย วิธีการก็คือนะครับจะสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนในการปรับ เพิ่มวงเงินทำรายการตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปต่อรายการหรือโอนเงิน 200,000 บาทต่อวัน นะครับอันนี้คือ จะต้องสแกนใบหน้าถ้ามีการปรับวงเงิน ปรับจากเดิมอาจจะต่ำกว่า 50,000 แต่มีการปรับ เพิ่มวงเงินเป็น 50,000 บาทต่อรายการปุ๊บอันนี้ท่านต้องสแกนใบหน้า ถ้าไม่สแกนใบหน้าจะทำรายการต่อไม่ได้หรือ ถ้ามีการโอน 200,000 บาทต่อวัน นะครับเกินถ้ามีการโอนเกิน 200,000 บาทต่อวันอันนี้ก็ต้องสแกนใบหน้า ก็ธกส.บอกว่าเริ่มวันนี้เป็นต้นไป วันนี้เป็นต้นไปคือวันที่อะไหรครับ27 เมษายน 2566 นะครับ ส่วนการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนในการโอนเงินไปยังบุคคลอื่นนะครับอันนี้ตั้งแต่ 50,000 บาท ขึ้นไปต่อรายการหรือโอนเงินเกิน 200,000 บาทต่อวันอันนี้จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2566 นะครับจะมี2กลุ่มด้วยกัน นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์รายละเอียดเอาไว้นะครับถ้ายังไม่มี A-Mobile Plus ก็ให้ดาวน์โหลดได้นะครับหรือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพิ่มไลน์ใช่ไหมเพิ่มไลน์ของธนาคารธกส.หรือติดต่อได้ที่สายด่วน call center ธกส.นะครับ 025550555 หรือติดต่อได้ที่ธกส.สาขาใกล้บ้านท่านนะครับอันนี้อาจจะยอมลำบากกันสักนิดนึงในช่วงแรกอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงแต่ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับใครที่มีแอป A-Mobile Plus หรือมีแอปในมือถือเนี่ยควรที่จะต้องดำเนินการเอาไว้เพราะว่า มิจฉาชีพเวลามันควบคุมหน้าจอมือถือเราทางไกลเนี่ยนะครับเราไม่สามารถทำอะไรกับมือถือได้แต่ถ้าเรามีขั้นตอนการสแกนใบหน้าเพื่อเป็นการเซฟวงเงินของเรา มันก็จะเป็นการดีนะครับ มันก็จะเป็นการดีในการที่จะป้องกันให้ไม่ให้มิจฉาชีพเอาเงินออกจากบัญชีเราได้ทั้งหมดนะครับอาจจะได้บางส่วนอะไรประมาณนี้ นะครับนะก็แจ้งให้ทราบสำหรับการป้องกันตรงนี้ ต่อไปครับไปดูเรื่องของ สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับก็มีการเตรียมตัวแล้วไม่ใช่มีการเตรียมตัวมีการเตรียมโครงการนี้เอาไว้แล้วนะครับซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็ เตรียมที่จะเข้าสู่กระบวนการถ้าหากว่าสนใจนะครับซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนนะครับรอบใหม่ซึ่งเคยจัดมาแล้วนะครับอันนี้เป็นรอบใหม่สามารถกดรับรหัสเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 นะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เมื่อได้รับรหัสเข้าร่วมโครงการและเตรียมเอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้วก็สามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศและสามารถทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ 31 มกราคม 2567 ทั้งนี้โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนรอบแรก ก็คือรอบที่ผ่านมานะครับมีผู้ประกันตนมาตรา 33 ยื่นขอสินเชื่อแล้ว 18,815 ล้านบาท นะครับซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็จะให้สิทธิ์กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน ก็คือถ้าท่านผู้ชม ทำงานส่งประกันสังคมมาแล้ว 6 เดือนขึ้นไป นะครับสามารถที่จะ ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับสามารถใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัยหรือรีไฟแนนซ์รวมถึงลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยในบัญชีเงินกู้นะครับที่ท่านกู้อยู่กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ในอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีที่1ถึง5เท่ากับ 1.99% ต่อปี สำหรับเอกสารในการ ใช้ยื่นกู้นะครับก็จะประกอบไปด้วย 1 รหัสเข้าร่วมโครงการอันนี้ท่านต้องมีแอปพลิเคชันของธอส.นะครับ GHB All นะครับ 2 หนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนแบบอิเล็กทรอนิกส์ยื่นขอได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะครับอันนี้ก็ ให้นายจ้างให้ฝ่ายบุคคลก็ทำให้ก็ได้นะครับ 3 บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนา ทะเบียนบ้านทะเบียนสมรสใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะครับ 4 เอกสารแสดงรายได้และเอกสารแสดงหลักประกันที่อยู่อาศัยที่จดจำนองกับธนาคารทางนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถสอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศหรือสายด่วนประกันสังคม 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง นะครับหรืออาจจะสอบถามได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็น่าจะพอให้ข้อมูลได้นะครับเพราะว่าร่วมมือกันกับสำนักงานประกันสังคม ก็ เอามาแจ้งให้กับพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้รับทราบกันเนาะเผื่อใครที่อยากจะ มีบ้านที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยก็จะได้ถูกหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของมาตรการ3ขอก็ ให้ท่านผู้ชมอดทนรอต่อไปเพราะว่ารัฐบาลเขาชิงลาออกแล้วก็ยังไม่มีการนำเสนอเพื่อลงมติในที่ประชุมรัฐสภานะครับก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยมันค้างอยู่ในสภาก็ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่มาดำเนินการให้แล้วเสร็จและประกาศเป็นกฎหมายก็คาดว่าอย่างเร็วก็ปลายปี 66 อย่างช้าก็คือปี 67 นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทางผู้บริหารประกันสังคมเองก็บอกว่าจะยังเดินหน้ามาตรการ3ขอให้เป็นรูปธรรมแล้วให้เป็นกฎหมายออกมาใช้บังคับเพื่อพี่น้องผู้ประกันตนต่อไปนั่นเองนะครับ ทิ้งท้ายครับมาแจ้งเตือนเรื่องของการเลือกตั้งปี 2566 นะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็มีการแจ้งออกมาว่ามีสิ่งที่ต้องห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับในการเลือกตั้งปี 66 นี้ถ้าฝ่าฝืนก็มีทั้งโทษจำและก็โทษปรับนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีการประชาสัมพันธ์แนะนำพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งเพื่อป้องกันไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายในการเลือกตั้ง สภาผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 66 แล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 66 นะครับซึ่งข้อกฎหมายสำคัญนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับข้อที่ 1 การนำบัตรเลือกตั้งออกไปจาก ที่เลือกตั้งก็คือเขาจะมีคูหาใช่ไหมครับจะมีเส้นริบบิ้นมีเชือกอะไรล้อมเอาไว้นะครับก็ห้ามนำออกจากบริเวณนั้นถ้าฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น 10 ปีนะครับ 2. การนำเครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการถ่ายภาพ บัตรเลือกตั้งนะครับที่ตนได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้วมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้หมายถึงว่า สมมติ ท่านกาไปแล้วนะท่านกาในบัตรสีม่วงหรือสีเขียวไว้แล้วแล้วท่านถ่ายภาพอันนี้มีความผิดตามข้อ2ข้อ3การเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนนมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด10 ปี นี่คือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั่นแหละครับ ถ้าถูกจับได้ก็ตามนี้นะข้อ4จงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสียหรือกระทำด้วยประการใดๆแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้นะครับอันนี้ก็รวมถึง เจ้าหน้าที่ในคูหาด้วยนะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาท แล้วก็ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด10ปีนะครับข้อ4นี่ดูจะรุนแรงนะครับเพราะว่า จงใจทำให้บัตรเสียหรือจงใจทำให้บัตรเสียกลับมาเป็นบัตรดีอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อ5ครับการ เผาฉีกทำลาย ทำให้เสียหาย มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา358โทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับสุดท้ายครับข้อที่6กรณีปลดป้ายหาเสียงไปมีความผิดฐานลักทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ก็ถ้าป้ายหาเสียงเขามันไปบังทัศนวิสัยในการขับขี่การสัญจรไปมาอันนี้ท่านก็แจ้งกกต.ในพื้นที่ได้เลยไม่ต้องไปทำเองนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไปทำลายทรัพย์สินของเขา นะอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนนะครับพบเห็นการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องการเลือกตั้งสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน191หรือโทร1599หรือแม้กระทั่งสายด่วนกกต.นะครับโทร1444อันนี้ง่ายสุดนะครับสายด่วนกกต. 1444จำง่ายหน่อยหรือสถานีตำรวจในพื้นที่ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับก็แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบส่วนเรื่องของข่าวปลอมการแจกเงินช่วงนี้ไม่มีรัฐบาลยุบสภาไม่มีอำนาจที่จะเอางบประมาณใดๆออกมาใช้ได้โดยพลการนะครับตอนนี้ อนุมัติงบ 10,000 ล้านบาทมาช่วยเหลือค่าไฟฟ้า2มาตรการทั้งระยะเร่งด่วนในเดือนพฤษภาคมและของกลุ่มเปราะบางนะครับพฤษภาถึงสิงหา ก็ต้องรอทาง คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พิจารณาอนุมัติก่อนเพราะเป็นรัฐบาลรักษาการไม่สามารถที่จะอนุมัติและใช้งบได้ โดยอำนาจหน้าที่ของตนเองนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมเข้าใจตามนี้จะได้ไม่ถูกข่าวปลอมแจกเงินหลอกลวงไม่ว่าจะบัตรสวัสดิการผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิด นะครับเจ้าบ้านอะไรก็ตามตอนนี้ไม่มีแจกเงินนะครับส่วนเงินเพิ่ม ค่าป่วยการของอสม.จาก 1,000 เป็น 2,000 ก็ต้องรอปีงบประมาณ 67 ซึ่งจะเริ่มในเดือนตุลาคม 66 นะครับส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.ก็ต้องรอปีงบประมาณ 67 ซึ่งก็เริ่มตุลาคม 66 เช่นกันนะครับมันจะไม่มีการแจกเงินในช่วงนี้แต่อย่างใด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอำนวยพรให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้ารักแอดมิน อยากสนับสนุนแอดมินนอกจากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สามารถ สั่งซื้อแก้วน้ำแก้วมักนะครับราคา189 บาทได้เช่นเดียวกันนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ